อ้อมทำต่อเติมหลังคามาให้ด้านหน้าบ้านน่าจะกว้างประมาณ 5 เมตร ถึงบ้านจะเป็นทาวน์แต่เราจัดโซฟาให้ใหญ่เข้ามาอยู่เนี่ยเฟอร์ก็คือไม่ต้องซื้อ ถัดมานะคะ ตรงนี้เป็นส่วนต่อเติมให้อีกนะ เติมโรงจอดรถไม่พอเราเติมตรงนี้ให้อีกนะสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อมและเนรมิตบ้านมาขาย by Penhouse กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อ้อมมีบ้านในย่านพระยาสุเรนมานำเสนอค่ะ ซึ่งอยู่พระยาสุเรน30 นะคะ เราสามารถออกพระยาสุเรนก็คือไปรามอินทรา109 ก็ได้ หรือทะลุออกไปยังสุเหร่าคลองหนึ่งก็ได้เช่นกันก็คือกิบหมูนั่นเองนะคะ สามารถเข้าออกได้หลายทางเลยนั่นเองค่ะ เป็นบ้านที่อยู่ในโครงการเสริมสิริวิลเลจค่ะ เข้ามาดูกันว่าอ้อมรีโนเวทอะไรไว้ให้บ้างด้านหลังอ้อมเลย หลังนี้นะคะรีโนเวทใหม่ทั้งหมดเลยเนาะก็คือตรงนี้ประตูก็เปลี่ยนให้ใหม่เป็นเหล็กเลเซอร์ลายฉลุค่ะ เข้ามาด้านในนะคะ ตัวเดิมของบ้านเนี่ยเขาจะอยู่บริเวณนี้ แล้วก็อ้อมทำต่อเติมหลังคามาให้ด้านหน้านี้ด้วยนะคะ เราสามารถจอดรถในบ้านเนี่ยรถจะไม่แบบโดนแดดเลียนั่นเองค่ะ ก็คือทำต่อเติมมาให้แล้วเรียบร้อยมีรางน้ำข้างหน้าให้แล้วด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นโรงรถที่เราทำฝ้าเพิ่มไว้ให้นะคะ เป็นกิมมิคก็คือใช้ฝ้าเสาะร่องตรงนี้นะคะ คือแต่งเข้ามาให้มีกิมมิคเล็กน้อยนั่นเองค่ะ กระเบื้องตรงนี้ก็ปูให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ จอดรถในบ้านได้1คันนะคะ แล้วก็เสริมมอเตอร์ไซค์อีก1คันได้นะ เพราะว่าบ้านน่าจะกว้างประมาณ 5 เมตรเลยค่ะหลังนี้นะอ้อมเปลี่ยนประตูหน้าต่างเป็นอลูมิเนียมให้หมดเลยนะ แล้วก็ใช้สีอบดำให้นั่นเองค่ะ ถัดมาด้านในนะคะ ก็ปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหมดเลย อันนี้เลยเป็นกระเบื้องนะคะ ลายไม้นั่นเองค่ะ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์แถมให้เป็นโซฟาบริเวณนี้นะ สามารถนั่งได้ 3-4 คนแบบสบายๆเลย ได้โซฟาตัวใหญ่ไปเลยนะ ถึงบ้านจะเป็นเฮาส์แต่เราจัดโซฟาให้ใหญ่ไปเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้เราแต่งผนังให้เป็นโซนวางทีวีนะคะ เราก็นำทีวีมาแขวนตรงนี้ได้เลยนะ วางปลั๊กไฟอะไรให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็มีไฟซ่อนข้างหลังเพิ่มความสวยงามให้ด้วยค่ะ ยังไม่พอนะ เราแต่งฝ้าข้างบนให้ด้วยนะ เป็นฝ้าฉาบเรียบแล้วก็เพิ่มฝ้าหลุมนะทำไฟซ่อนไว้ให้ได้เรียบร้อยเลยหรูหราหมาเห่าแน่นอนค่ะ แล้วก็ยังมีนี่โต๊ะกินข้าวแถมไปให้ด้วยเรียกได้ว่าเข้ามาอยู่เนี่ยเฟอร์ก็คือไม่ต้องซื้อเยอะข้างล่างนี่มีให้แทบจะครบแล้วนะคะ มีทั้งโซฟา มีโต๊ะกินข้าวเรียบร้อยเลย ตรงนี้เป็นห้องน้ำชั้นล่างค่ะ นี่เลยห้องน้ำเนี่ยเราเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ กระเบื้องก็ปูให้ใหม่ทั้งพื้นทั้งผนังปูผนังให้จนสุดฝ้าด้านบนเลยนั่นเองค่ะ นอกจากจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวที่เราทำให้แล้วนะคะ เรามีเฟอร์นิเจอร์จะเรียกว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ไหมก็เฟอร์นิเจอร์ได้แหละเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะคะ แล้วก็เราก่อปูนให้เลย แข็งแรงทนทานปูกระเบื้องให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็ถ้าใครเป็นสาย drink เนี่ยมุมนี้นั่ง drink ได้เลยนะคะ ถ้าสมมติว่าใครไม่ใช่แบบสาย drink อะไรเงี้ยก็เป็นที่ทานข้าวได้เช่นเดียวกันค่ะ ถัดมานะคะ ตรงนี้เป็นส่วนต่อเติมให้อีกนะ ก็คือไม่พอที่จะเติมโรงจอดรถให้นิดนึงใช่ไหมเราเติมตรงนี้ให้อีกนะคะ เป็นครัว มีบ้านก็ต้องมีครัวไว้ทำกับข้าวกินเองเนาะต่อเติมตรงนี้มาให้นะคะแล้วก็ลงเสาเข็มให้แล้วเรียบร้อยเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้ก็เป็นครัวปูนนะคะก็คือเป็นความแข็งแรงทนทานแน่นอนใช้งานคงทนเท่ากับอายุตัวบ้านเลยมีเตาแก๊สแล้วก็เครื่องดูดควันแถมไว้ให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะดูความกว้างของห้องเนี่ยนี่กว้าง3แผ่นกว่าๆเลยนะแผ่นหนึ่ง60 เซนใช่ปะคิดไม่ทันแล้ว1.80 เมตรก็คือกว้างมากคือแบบเดินได้สบายๆเลยนะคะไปเราไปดูด้านบนกันต่อถัดมาด้านบนนะคะมีห้องนอนให้ถึง3ห้องเลยจากที่บอกว่าตัวบ้านมันยื่นออกไปเยอะใช่ไหมมันก็เลยได้ห้องนอนเพิ่มนี่มาดูห้องนอนข้างหลังก่อนห้องนอนแรกนะคะนี่เลยเป็นห้องนอนที่1นะเป็นตัว L พอเป็นห้องตัว L นะคะอ้อมจะชอบให้ตรงนี้เป็นวางตู้เสื้อผ้าเนาะนี่วางตู้เสื้อผ้าตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นตัวเครื่องแป้งใช่ไหมพอตรงนี้เป็นตัวเครื่องแป้งเนี่ยเวลาแต่งหน้าเนี่ยเราจะได้รับแสงจากข้างนอกเป็นแสงแบบธรรมชาติใช่ไหมเราก็จะแต่งหน้าได้สวยขึ้นนั่นเองค่ะวางโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้ได้เลยนะไปกันต่อถัดมาค่ะตรงนี้เป็นห้องน้ำด้านบนนะคะก็คือใช้ร่วมกันเนาะเท่ากับว่าบ้านหลังนี้มีห้องน้ำให้ทั้งหมด2ห้องเป็นห้องน้ำด้านล่างแล้วก็ห้องน้ำด้านบนนะคะสุขภัณฑ์อะไรเปลี่ยนใหม่ให้หมดกระเบื้องก็ปูให้ใหม่หมดเช่นเดียวกับด้านล่างเลยค่ะถัดมาตรงนี้เป็นห้องนอนตรงกลางนะคะห้องนอนที่2ก็จะเป็นห้องเล็กนิดนึงเนาะแต่ก็ถือว่ายังวางเตียง5ฟุตได้แบบสบายๆไม่มีปัญหาเลยค่ะแล้วก็มีหน้าต่างให้ด้วยเพื่อลดความอึดอัดภายในบ้านนั่นเองไปห้องนอนสุดท้ายค่ะเป็นห้องนอนหลักเลยห้องนอนหลักด้านหน้าตรงนี้นะคะให้กว้างๆไปเลยแบบนี้ขนาดน่าจะพอๆกับห้องด้านหลังเลยนะนี่แล้วก็ทำเป็นหน้าต่างวงกลมให้ด้วยเป็นอลูมิเนียมนะหลังนี้เราใช้เป็นอลูมิเนียมลายวงกลมเปิดหน้าต่างรับลมเพิ่มความสวยงามได้เลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะถ้าใครสนใจนะอยู่ในโครงการเสริมสิริวิลเลจค่ะพระยาสุเรนทร์30มีเนื้อที่ทั้งหมด17 ตารางวา3ห้องนอน2ห้องน้ำเลยนะถ้าใครสนใจอยากนัดเยี่ยมชมหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่ออ้อมเข้ามาได้ที่เบอร์และไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้อ้อมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ